เขียนไม่อยู่บ่
เต็ม เอ้า
เดินไปเอา
มาเต็มรถ
จำได้ไหมล่ะโอ้ต้องเอาคืนได้มันนี่
จำได้ครับ
อ่ะเดี๋ยว
ถ้าจำได้ก็
เอาชุดเน้นเนาะชุดเน้นเนาะ
เอาชุดเน้นเอาชุดเน้น
เอาก็นี่เลอะด้วย
เอาชุดเต็มเลยใช่ไหมครับ
เอาเต็มแล้วก็เน้นเดี๋ยวเขาจะว่าไม่เห็นไง
อืม
อืม
เพราะว่า
ชุดเต็มก็ดูหลายเนาะ
เพิ่งได้มารอบนี่เนาะ
แม่นชุดเต็มละเออก็เต็ม
อืม
<laughs> เต็มหน้าตอน
เต็มตึกเลยเดี๋ยวกำลังลดความอ้วนอยู่ตอนนี้ยังเย็น
เอาก็ ชุดเต็มเนาะ
สู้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 
ก็บอกแล้วว่ามาเต็มจัดเต็ม
มาเต็มจัดเต็มทั้งเต็มหน้า จอทั้งเต็มทุกอย่าง
เมื่อวานเขียนลาวไม่หมดก็เสียดายเลยไม่มานิวก็ไม่บอกเลยมีเจ็ดสอง
บอก
มีเจ็ดสองด้วยใช่ไหม
ด้วย
เออ
มี
โอ้ยเสียดายเนาะ
เสียดายจ้ะ
อืม
ปล่อยเจ็ดสองเมื่อวาน
ไม่รู้แล้วก็ถามกันอยู่
มันมีอะไรห้าเก้าเจ็ดสองเจ็ดศูนย์อะไรสักอย่างเลยแต่ผมจำไม่ได้
เออเพิ่นให้มาเนาะ
เออก็เลยไม่ได้บอก
อ่าโอปอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดีค
ครับสวัสดีครับ
ะ
รับ
พระธุดงค์ตัวละแสน
อืม
เอาตัวเน้นมาด้วยนะตัวเน้นของอาจารย์
ย่ำค่ะตัวเน้น ตัวเน้นเน้นๆเลยค่ะ
ครับ เอามาอันนี้
วันนี้ได้ยินข่าวว่า
ครับ
จะขึ้นจากตัวละแสนเป็นตัวละล้านบ่ถ้าเข้างวดนี้ใช่ไหม
ตัวละล้านครับผมแต่เข้างวดนี้นะครับเปลี่ยนชื่อพร้อมอาจารย์บอกท่าทางจะอยู่ยาก
โอ้ เป็นพระธุดงค์ตัวละล้าน
ถ้าเขาชุดนี้นี่น้ำหาโอปอเด้อพี่น้องสิเรียนโตจักหน่อยได้อบัดนี้
ว้าย
แต่ว่าโอปอ
ให้อย่างนี้
มีมีมี
ครับ
เอฟ ซี เขาถามมา เอฟซีคอมเมนต์ถามมาเนาะ
ครับผม ครับ
เพราะว่าต่องวดก็มาตามให้ เอฟ ซี แล้วเขาบอกว่าไหนบอกว่าไปธุดงค์
ครับ
แล้วทำไมได้ตัวเลขมา
ขอครับ
โทษขอเลย
ขอยังไงโทร
ขอคือคือขอพระอาจารย์ว่าผมอยากจะสร้างลานพญานาค
ค่ะ
อาจารย์ช่วยผมได้ไหมเพราะว่าปัจจัยผมก็สร้างผมก็ควักเงินของผมไปเกือบแสนแล้วนะก็เลยขอพระอาจารย์ ขอว่า ได้มาสร้างพระอาจารย์บอกว่าโอเคสร้างตอนแรกผมก็เข้าใจว่าสร้างลานพญานาคจนเสร็จแต่ไม่ใช่ครับสร้างพญานาคอย่างเดียว ถ้าสร้างพญานาคเสร็จก็คือท่านก็ไม่ไม่บอกนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าพูดตรงๆมันก็ผิดนะครับผมผิดผิดผิดอันนี้แหละครับ ท่านก็อยากจะ อยากช่วยนะครับก็เลยเออขอขอขอท่านดูครับท่านก็ให้อยู่
อืมเพิ่นก็เลยให้มา
ใช่ปกติท่านท่านก็จะไม่บอกหรอกครับท่านจะพูดแต่ปริศนาธรรมอย่างเดียว
ให้เพื่อ ค่ะ เพิ่นก็เลยเออเอาไปเพื่อจะได้สร้างซอยจังซี่บ่ค่ะ
นะครับ ครับก็คือว่า เคยอุปถากกันคือว่าช่วงที่ผมขายของในตลาดอย่างเงี้ยก็เวลาท่านมีงานมีอะไรอย่างเงี้ยผมก็ขนผักขนอะไรไปช่วยอย่างเงี้ยครับผมท่านก็คงเห็น
อืม อ่ะ
น้ำใจที่เราไปช่วยนะครับท่านก็เลยบอกบอกแนวทางมานะครับ
แม่นแม่นแม่นค่ะ
ค่ะ
งวดนี้ก็เป็นงวดที่สี่แล้วนะครับผมสำหรับพระธุดงค์นะครับผม ตอนแรก ท่านก็จะไม่ให้หรอกแต่ว่าคือเราก็อยากจะสร้างเนาะเราก็เลยขอขอความเมตตาจากท่านนะครับผมท่านก็เลยให้มา
อืมเพิ่นก็เลยให้ชุดนี้มา
นะครับ ใช่ให้ให้ชุดนี้มา
เอาบัดนี้ก็แจ้งแจ้งใจละเด้อบัดนี้
ครับเมื่อวานท่านก็ให้มาลาวก็
เอฟซี
ก็คุยโทรศัพท์ขับรถมาก็ให้น้องฟังอยู่แต่เอามาไม่หมดใช่ไหม
เราจำไม่ค่อยได้
เออจำไม่ได้คือไม่ได้จดกำลังขับรถอยู่เจ็ดสองมาท่านก็ให้มาอยู่แต่จำไม่ได้จำได้แต่ห้าเจ็ด
เมื่อวันนี้
นี่นะ
ออกสองห้าหนึ่งออกตัวเก่า
เออ
เจ็ดสองห้าหนึ่งสองห้าหนึ่ง
ใช่ท่านก็ให้เจ็ดสองมาอยู่แต่ใช่
สองห้าหนึ่งตัวเก่า
วันนี้ก็จะมา ย้ำนะครับผมย้ำตัวเลขครับเพราะเพราะว่าช่องของเจมนทางการก็เพิ่งเพิ่งมานะครับเนาะ
ได้แต่ห้าศูนย์สี่ที่ไปรอบแรก
ได้แต่ห้าศูนย์สี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ความฝันความฝันของผมที่ผมบอกว่าเห็นงูนะครับผมเห็นงูขึ้นไปบนต้นมะม่วงนะครับสี่ตัว
ค่ะ
งูสี่ตัว <coughs> แล้วก็ ชูแม่เบี้ยนะครับผมแผ่แผ่แม่เบี้ยทั้งสี่ตัวเลยนะครับ
เอาขึ้นสูงเลย
แล้วก็ขึ้นไปบนต้นมะม่วงนะครับผมก็ตีเป็นเจ็ดสี่นะครับอายุผมก็สี่สิบเอ็ดนะครับผมก็ตีอายุตัวเองแล้วก็
เอาขึ้นสูงเลยจะได้เห็น
เจ็ดสิบสี่งูเป็นเจ็ดนะครับบางท่านก็ตีเป็น
อืม
หกสี่
ประตูตรงเลย
อะไรอย่างเงี้ยครับมันมันก็ตรงกันของพระอาจารย์อยู่นะครับสำหรับเลขล่างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รอบสองก็มาฝันฝันว่าได้ดูดนมนะครับผมฮะ
ยกอีกทีดูยกมือเลย
อ่าโอ้
โอ้มาแต่เพิ่นนี่นั่งอย่างกับพระพิฆเนศเลยเราก็ว่าโอ้
โอม
ครับนี่ งวดนี้แหละ
ว่าเป็นอิสกิจเนี่ยอีหยัง
งวดนี้แหละเข้าแล้วครับผม
อืม
ครับแล้วก็ฝันรอบสองว่าได้ดูดนมนะครับผมดูดนมก็ตีเป็นตัวไหนไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ทะลึ่งเป็นความฝันเนาะ
ดูดนมก็สี่ห้าเนี่ย
ดูดนมตับตับตับเลย
อ่าดูดนมผู้หญิงก็
เมื่อก่อนเขาเลีย
ฮะ
วันนี้ได้ดวด
เอองวดก่อนโดนเลียงวดนี้ได้ดูด
อ่ะ
แต่ดูดก็สี่ห้าครับผม
เอองวดก่อนโดนเลียหู
ก็แสดงว่า
รอบรอบนี้ได้ดูดนมมันว่า
คิดหลายบ่ดิ
อ่า
ให้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่จะได้สามตัวบางวันนี้
ไม่ได้คิด ยังว่านี่ครับผม เลขพระอาจารย์ก็ห้าศูนย์สี่นะครับ อืม
ก็ไม่แน่นะเนาะ
ครับ ดูดดูดข้างเดียวดินี่
อืม
เออปานเด็กน้อยเลย นะครับวันนี้ก็เป็นชุดเน้นชุดย้ำนะครับผม เนาะอันนี้เป็นชุดเขียนเขียนไว้ชุดเต็ม
ชุดเต็มอันนี้ชุดเต็มค่ะ
ครับยัง
วันนี้ให้ดูชุดเต็ม
ยังมีชุดเน้นอยู่นะครับผม
เดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าเยอะเกิน
ครับ เดี๋ยวจะว่าเยอะนะครับมีชุดเน้นอยู่นะครับอันนี้ความฝันผมชอบไม่ชอบก็
อ๋ออันนี้คือความฝันที่โอปอแปลออกมาให้แล้ว
ครับเจ็ดสี่กับสี่หนึ่ง ครับผมก็
เพราะว่าให้ เอฟ ซี ช่วยแปลเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ผม
ส่วนมากก็จะแปลเป็นเจ็ดสี่สี่หนึ่งใช่ไหม
ครับ
แก้วเลย
นี่นะครับ ชุดเต็มนะครับผมชุดเต็ม
มีชุดเต็ม
ครับ
หันมาด้านนี้อีกนิดนึงค่ะ นี้ชุดเต็มนะคะเป็นพระธุดงค์ตัวละแสน
ครับ ครับผม
โค้งสุดท้ายป่ะคะ
โค้งสุดท้ายครับ
ผู้ใดมากผู้ใดชอบก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ
เอาทีนี้มาชุดเน้นของพระอาจารย์นะครับเน้นบนเน้นบนเน้นล่างให้พร้อมนะครับ
แนวทางไม่มีเปลี่ยนแปลงครับผม
ไม่มีครับไม่มีครับ
เหมือนเดิมเนาะเพียงแต่ว่าจะเน้น
เอาโค้งสุดท้ายนะคะ
เน้นเยอะกว่าเดิม
มีแต่จะเน้น
อืม
แต่อันนี้ก็เน้นมาหลายงวดนะครับอันนี้หลายรอบแล้วไม่ใช่หลายงวด นี่นะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเน้นสุดๆแล้วเนี่ยเนาะ
เน้นสุดๆแล้วครับไม่รู้จะเน้นตัวไหนแล้ว
ล่างบนอย่างอืม
เน้นบนเน้นล่างให้
เพราะว่าสามตัวก็มีแค่ห้าศูนย์สี่ครับผม
อันนี้จะว่าสำหรับงบน้อยก็ว่าได้นะคะ
อืม
ครับ
เน้นบ่กี่หางเองเน้นเน้นก็คือศูนย์ห้ากับสี่เก้า แม่นบ่ค่ะลองหนึ่งห้าสี่หกคือกลับหัวให้
ครับสี่หกนี่คือกลับหัว อ่ามันตรงกับความฝันผมไงเพราะว่าบางบางคนก็ตีเป็นหกสี่สี่หกเนี่ยนะ
เมียน
ครับ
งูเนี่ยอืม
ก็เลยกลับหัว
อืม
ก็เลยมักเลย
ให้
ก็เท่ากับล่างเม็ดเดียวเนาะสี่เก้าเม็ดเดียวกับสี่หก
สี่เก้าเม็ดเดียวในวงกลมครับผมในวงกลม
อืมตัวนี้จ่ายครึ่งเอาไหมครับ
แต่ขึ้นเกา
อืมจ่ายครึ่งเอานะครับผม
เอาเอาเอาเพื่อเอามาสั่งต้องเอา
เหมาแล้วเหมาแล้ว
เหมาแล้วนะครับผม
เพื่อเอามาสั่งต้องเอา
ผมเหมาเหมาเกลี้ยงเลย
อืม
มีเท่าไหร่เหมาหมดตัวนี้
มีเท่าไหร่เมาหมด
อืมเหมาหมดนะครับ
ครับ วันนี้ผมตามแต่เลขพระอาจารย์เนี่ยเราก็เลขความฝันนะครับ
อืมครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอครับผม
แคปหน้าจอเด้อค่ะเจดำจิตตนห่านคอดหมูได้บัดนี่
แบตจะหมดวะเจ๊
เบสเบอร์
อืม
พอดีแล้วผมจะได้ไปรับลูกอีก
เนี่ย
นะฮะ
ชุดเต็มงั้นชุดเต็มขอชุดเต็มอีกรอบหนึ่ง
โอเค เต็มนะครับผม
เดี๋ยวกันเนาะ เดี๋ยวขอรอบ
อันเดียวกัน อันนี้คือชุดเต็ม
ชุดเต็มเดี๋ยวบางก้นบัตรเสียออกมาเจ็ดสองไม่เห็นมีเลยอยู่ตรงไหนบัตรสิบาเนาะ
อืม
อันนี้คือชุดเต็ม
อืมงวดก่อนยังมีดราม่าอยู่ไม่มีศูนย์เก้าท่าน
เออ
อ่าเขาไม่เห็นเนาะเขาไม่เห็น
มึงเกิง เออมึงเกิงอยู่ก็ไม่เห็นบอก
อืม
อันนี้กลับหัวเลยนะครับผมชอบอย่างเลยหกสี่
เออ
หกสี่
อ่า
อืม
กลับหัวเนี่ย เพราะว่ามันมันมันมีในชุดเน้นอยู่
อ๋อครับ
อีกอย่างมันหกสี่มันก็ดังด้วยนะก็เลยชอบ
สอบจนมันดัง
แมน
อันไหนดังนี่ชอบนะ
สอบตรงมันดังนี่ล่ะ
เพราะหนึ่งหกไม่ต้องกลับ <laughs> เพราะมันออกไปแล้ว
หนึ่งเก้าหนึ่งหกไม่ต้องเอาบ่แม่นบ่ละโอปอ
ฮะ
ออกมาบัดนี้
ไม่รู้แล้วเพิ่นให้มาอย่างนี้ครับผม
อ่าชุดเน้นกับชุดเต็มค่ะ
เน้นให้อยู่นะครับผมอย่าอย่าบอกว่าหลายนะ <laughs> ท่านเน้นให้อยู่นะ
สามตัวมีหางเดียว
ตามตัวมีหางเดียวครับห้าศูนย์สี่สี่ศูนย์ห้า
ถ้าเกิดตัดความฝันออกมันก็เหลือแค่ไม่กี่ตัวเนาะเลขของปู่เนาะ
ใช่
มีความฝันเจ็ดสี่สี่หนึ่งความฝันก็แค่
ก็ถ้าเป็นเลขปู่ธุดงค์ตัวละแสนจริงๆน่ะปู่ให้มามีตัวไหนบ้าง
มีห้าศูนย์สี่ครับผมมีศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดเก้าสี่ หนึ่งเก้ามีแค่นี้ครับมีแค่นี้นะฮะเลขพระอาจารย์อันนี้เป็นเลขลูกศิษย์หนึ่งห้า
อืม
อ๋อ
สองจุดเจ็ดสองครับ
ที่ที่เพิ่นเพิ่นฝากมาของยาย
ของยายใช่ใช่ของยายส่วนอันนี้ผมกลับหัวให้เลขของท่านจะมีแค่ศูนย์เจ็ดเก้าสี่หนึ่งเก้าแล้วก็ห้าศูนย์สี่
เท่านั้น
เท่านั้นให้วงกลมให้ไหมครับ
สี่ตัววงกลม
ค่ะวงกลม
เอาวงกลมดีกว่าเดี๋ยว เอฟซีจะว่าเยอะ
จังสิบ่ดราม่าเออ
ให้
ใช่ใช่
จะ
เยอะแท้นะ
เออมันจะงงไง
จะจะได้ให้ เอฟ ซี เข้าใจว่าเลขปู่ธุดงค์ตัวละแสนมีตัวไหนบ้าง
ใช่ใช่
แล้วก็
เอาปากกาแดงเลย
เลขลูกศิษย์ฝากมา แล้วก็จะเป็นเลขของความฝันโอปอเนาะแต่ว่าจะให้อยู่ในแผ่นเดียวกัน
ใช่ ครับ เอาเลขพระอาจารย์เลยเนาะเลขพระอาจารย์เลยดีกว่า
อืม
ครับ
เราเรียกพระอาจารย์วงสีแดงเด้อค่ะ
อืมสีแดงเลยโอ้ปากกาเนาะ
ค่ะจังสีบ่สับสน
มีดีกว่านี้ไหมครับปากกา
แต่เลขแม่แม่ก็แม่ก็เล่นไปเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ตัวละแสนนะครับ
แม่ก็เล่นไปตัวละแสนอ่ะแกมั่นใจขนาดไหนคิดดู
อ๋อแม่ที่เป็นลูกศิษย์ของปู่ธุดงค์ตัวละแสนใช่ไหมคะ
ครับ ถูกถูกถูกแสน
อืม
<laughs> ถามว่าถูกแสนนะไม่ใช่ไม่ใช่ซื้อตัวละแสนนะครับถูกถูกถึงได้แสนนะครับ
แสนแทบทุกงวด
มีมีอันนี้ไหม
ถูกแสนหนึ่ง
ถ้าตัวถูกแสนก็ซื้อตัวประมาณหลายพันอยู่
มีปากกาอีกไหม
เขียวยืมปากกาเนี่ย
ปากกาแดงมีไหมครับเออ
อืมเอาชัดๆเอาชัด
อันนี้สำหรับ เอฟ ซี ที่ตามเลขพระธุดงค์นะครับผมหรือว่าถ้าเกิดไม่ชอบของผมก็ไม่เป็นไรนะฮะ ถ้ามันออกมาเหมือนพ่อจ่อยไว้ห่อกระเป๋าวิ่งตามผมนี่
<laughs> น้ำมาตัวยากแล้วบัดนี้
แมน
ๆแน่ๆเนาะ
โอปอสิเลนโตเด้อบัดนี้
รีเข้าป่ารีเข้าป่า
ลี่เข้าป่า
อ่าตัวที่วงกลมเป็นของปู่ธุดงค์ตัวละแสน
ครับ มีแค่นี้ครับผม
แล้วก็จะเป็นของ ความฝันโอปอ
นี่ความฝันผมอยู่
ค่ะที่ว่าเป็นความฝันแล้วก็
ใช่
จะเป็นเลขของลูกศิษย์
ลูกศิษย์แค่นั้นเองครับ
ค่ะ
ถ้าไม่เอามาออกมันก็จะเสียดายนะ
แม่น
อืมใช่
เผื่อมันถูกเนาะ
ใช่
เพราะว่าเพื่อนก็
เอา
น่ะ
เนี่ยค่ะสีแดง
อันนี้เป็นเลขของพระอาจารย์นะครับ
ตัวสีแดงของพระอาจารย์
ตัวสีแดงครับผม
สองตัวมีอยู่สี่หาง
ครับ
สามตัวมีหางเดียวค่ะพี่น้อง
ศูนย์ห้าผมไม่ได้เอาลงคือตัดเอาดีเนียลนะครับนั่นมันเป็นเลขบนเนาะ
อืม
ครับที่ที่ท่านเน้นนะครับ
ตัวที่วงกลมนะครับผม
ครับของท่านมีแค่นี้นะครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็นเลขลูกศิษย์แล้วก็เลขอยากปล่อยของผมเองนะในความฝันนะอยากอยากอยากบอก
อยากบอกเพื่อมันมากความฝันเนาะ
อืม ผมมาเจ็ดสี่ทำไง
ไว้
เห็นปะ อืม
แม่น
ฝันเหมือนแม่ว่าที่ผ่านมาฝันศูนย์เก้าเนาะ
นั่น ใช่ครับ
อันนี้เป็นของลูกศิษย์
สีแดงคือของพระธุดงค์
ลูกศิษย์จะเป็นเจ็ดสองกับหนึ่งห้ามีสองคู่เนาะ
ครับ ครับผม
ก็ไม่เยอะนะแต่ถ้าถ้าเราแยกคนละแค่ไม่กี่ตัว
ไม่เยอะครับไม่เยอะ อันนี้ผมกลับหัวให้ครับผมมันเก้าสี่ก็เป็นหกสี่กลับหัวปุ๊บมันเจอเลขดังเลยทีนี้ผมเลยชอบเลย
แล้วก็
อื
<laughs> เผื่อ
ม
ดังๆนี่ชอบใช่ไหม
มา ชอบครับเผื่อมันออก
เอานี่ก็แยกให้เลย
เพราะว่ามันตรงกับงู งูบางคนก็ตีว่างูเป็นหกครับ งูตัวเล็ก ก็เลยมันก็ตรงกับหกสี่นะครับผม
แม่นเจ๊หนังก็สิตีหกแล้วแม่น
อืมแม่นปะ ถ้าทำไมเขาตีหกไม่ตีเป็นเจ็ดเลยครับผมงูงูเห่าเนี่ยครับ
มันก็แล้วแต่ลัทธิแต่ละคนเนาะอย่าง
อ๋อ
แล้วแต่ลัทธิใคร
ว่าแหละ
แต่ว่ามีสี่ครับผมผมว่ามี
ลัทธิมัน
เตรียมพร้อมแล้ว เตรียม <laughs> รอคิว <laughs> เอาอันนี้เป็นเลขพระธุดงค์นะครับผมตัวละแสนโค้งสุดท้ายนะครับ
โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ
โอเค ขอบคุณโอปอนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาพี่เอามาโอ้ยเหยียบโทรศัพท์ทุกของ
<coughs> เหยียบโลดของเจ้าของน่ะ นี่มันก็สิชัดเจน
เนี่ยชัดเจนดี เอานี่
เขียนให้
เต็มหน้ากระดาษพอดีเลย